สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย uneed ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่ 5 ซีรีส์ซอมบี้อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรค จนทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้พวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่แอรอนพากลุ่มของริกเข้ามาที่ด้านในชุมชน ตอนนี้พวกเขาก็มีทั้งที่พักทั้งอาหาร แถมสสเธอก็ยังแต่งตั้งให้ริกกับมิโชน ให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ คอยดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับชุมชนแห่งนี้ เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง uneed ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 13 ทางด้านซาชา เธอได้รับหน้าที่ในการออกล่าสัตว์ เอามาให้แม่ครัวทำอาหาร ให้กับทุกคนในชุมชนกิน หลังจากที่เธอไปเบิกปืนจากคลังอาวุธ แต่ทว่าซาชา เธอกลับไม่ได้เอามันมาใช้ในการล่าสัตว์ แต่เธอกลับเอามันมาซ้อมยิงปืนที่ด้านในป่า เธอยิงรัวซ้ำไปซ้ำมา เพื่อให้พวกซอมบี้ที่อยู่แถวนี้มันโผล่ออกมา แต่มันก็กลับไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด ทางด้านริก แดริล และก็แครอล พวกเขาทั้ง3คนก็กำลังคิดทำอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งริกก็นัดให้พวกเขาทั้งคู่ออกมาคุยที่ด้านนอกชุมชน ริกก็เลยพูดบอกกับพวกเขาว่าเราต้องมีอาวุธติดตัว เพื่อเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน แครอลเธอก็พูดบอกกับริกไป ว่าเดี๋ยวฉันจะลองเข้าไปดูที่ห้องเก็บอาวุธให้ เพราะฉันเคยเข้าไปที่ด้านในนั้นมาแล้ว มันมีคลังเก็บอาวุธ ซึ่งพวกเขาก็ไม่เคยหยิบมันมาใช้เลย ซึ่งถ้าหากมันหายไปสัก 2-3 กระบอก พวกเขาก็คงไม่มีใครรู้ ทางด้านริกเขาก็เลยตอบกลับไป ว่าอย่างนั้นพวกเราก็เอาตามแผนนี้ละกัน และก่อนจะกลับเข้าไปที่ด้านในชุมชน แครอลเธอก็หยิบปืนออกมา พร้อมกับยิงรัวไปที่ซอมบี้ที่อยู่แถวนั้น และพูดบอกกับริก ว่าเราจะกลับไปแบบลูกกระสุนเต็มแม็กไม่ได้นะ เพราะฉันโกหกบอกคนในชุมชนว่าฉันขอเบิกปืนออกมา ให้พวกคุณนั้นสอนใช้มัน แต่ทว่าซอมบี้ที่แครอลยิงนั้น มันกลับมีสัญลักษณ์ตัวอักษรตัว W อยู่ที่กลางหัวของมัน แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่านี่มันหมายถึงอะไร ตัดภาพไปที่สส เธอก็เรียกลิก มิโชน และก็แม็กกี้ให้เข้ามาพูดคุยกับเธอสสเธอก็พูดบอกกับพวกเขาว่าสักวันที่นี่มันจะมีรัฐบาล และฉันก็คิดว่าแม็กกี้เธอน่าจะช่วยฉันในเรื่องนี้ได้ และที่นี่มันก็จะมีกรมตำรวจ ซึ่งพวกคุณทั้งสองคนก็น่าจะเหมาะที่จะคัดเลือกคน ซึ่งต่อไปที่ชุมชนของพวกเรานั้นมันก็จะมีความเจริญ มีการแลกเปลี่ยนซื้อขาย ชีวิตจริงๆของพวกเรานั้นมันจะได้กลับมาอีกครั้ง และพวกเขาทั้ง3คนก็ต่างเห็นด้วยกับสิ่งที่สสคิด แต่ทางด้านริกเขาก็พูดบอกกับสสว่าผมขอคุยเรื่องความปลอดภัยของชุมชนที่เราอยู่ตอนนี้หน่อย ซึ่งริกก็พาทุกคนมาเดินสำรวจดูที่รอบๆกำแพง พร้อมกับพูดคุยกับสส ว่ากำแพงของคุณนั้นมันมีเสาค้ำซึ่งมันก็สามารถปีนเข้าออกได้ง่ายมากพอสสเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้ทันทีว่าริกนั้นเขาอยากได้ปืนเอาไว้พกติดตัวเธอก็เลยพูดตอบกับริกไปว่าฉันรู้ว่าคุณต้องการติดอาวุธแต่ฉันคงให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้และทันใดนั้นซาชาเธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับสส ว่าเธอขออาสาไปเฝ้าที่หอนาฬิกาเพราะที่ตรงจุดนั้นมันจะสามารถดูทุกคนได้อย่างชัดเจนทางด้านริกเขาก็เลยพูดบอกกับสสว่าพวกเราควรต้องจัดเวรยามไปเฝ้าที่หอคอยนั้นซึ่งคนที่เหมาะสมที่สุดกับหน้าที่นี้มันก็น่าจะเป็นซาชาเพราะเนื่องจากเธอก็ยิงปืนแม่นที่สุดในกลุ่มของพวกเราแต่ทางด้านสสเธอก็พูดตอบกลับไปว่าฉันให้คุณไปเฝ้าแน่แต่วันนี้ฉันจะให้สเปนเซอร์ลูกชายของฉันทำหน้าที่นี้ไปก่อนและคืนนี้ฉันก็จะจัดงานเลี้ยงต้อนรับพวกคุณทุกคนและถ้าหากคุณอยากจะช่วยฉันคืนนี้พวกคุณทุกคนต้องมาร่วมงานของฉันหลังจากนั้นริกก็เดินมาคุยกับแครอลว่าคืนนี้มันน่าจะเหมาะที่สุดที่จะแอบเข้าไปในคลังอาวุธแต่ทว่าคลังอาวุธนั้นมันก็อยู่ติดกับบ้านของสสริกก็เลยพูดบอกกับแครอลว่าเรื่องนี้เดี๋ยวผมช่วยจัดการเคลียร์ให้ตัดภาพมาที่แดริลหลังจากที่ริกกับแครอลพวกเขาทั้งคู่กลับเข้าไปที่ด้านในชุมชนแล้วแดริลเขาก็เดินออกไปสำรวจที่ด้านในป่าต่อและเขาก็เจอกับแอรอนซึ่งแอรอนก็พาแดริลเดินเข้ามาที่ด้านในป่าพร้อมกับพูดบอกกับเขาว่าผมเจอม้าตัวหนึ่งซึ่งผมก็พยายามจับตัวมันมานานหลายเดือนแล้วแต่มันก็ไม่เคยทำได้สำเร็จแดริลเขาก็เลยค่อยๆเดินไปพร้อมกับพยายามใช้เชือกทำเป็นบ่วงคล้องที่หัวของมันแต่ทว่าที่ด้านในป่าแห่งนี้มันก็กลับมีฝูงซอมบี้หลบซ่อนอยู่ที่ด้านในและด้วยความตกใจกลัวหมาตัวนี้มันก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ทันทีจึงทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องออกแรงจัดการกับพวกซอมบี้จนมันตายในที่สุดหลังจากนั้นพวกเขาก็วิ่งตามม้าตัวนี้ออกไปแต่ทว่าพอมันถึงพวกเขาก็ไม่สามารถช่วยมันได้ทันเวลาหมาตัวนี้มันถูกพวกซอมบี้ลุมถึงจนมันตายต่อหน้าต่อตาของพวกเขาแอรอนเขาก็เลยพูดบอกกับแดริลว่าผมพยายามจะช่วยมันแต่มันก็วิ่งหนีผมมาโดยตลอดและในที่สุดงานเลี้ยงก็เริ่มขึ้นริกเขาก็ได้เจอกับสสและก็สามีของเธอซึ่งพวกเขาก็ได้พูดคุยกันและหลังจากนั้นกลุ่มของริกพวกเขาก็ค่อยทยอยกันเดินไปร่วมงานเลี้ยงที่สสจัดขึ้นต้อนรับพวกเขาแครอลเธอจึงใช้จังหวะนี้เดินออกไปที่คลังอาวุธพร้อมพูดบอกกับริกว่าเดี๋ยวฉันต้องไปทำตามแผนแล้วคุณคอยอยู่ร่วมงานเลี้ยงคอยดูพวกเขาอยู่ที่นี่นี่แหละและหลังจากนั้นริกเขาก็ได้เจอกับเจสซี่เธอก็เลยแนะนำสามีของเธอให้รู้จักชื่อของเขาคือพีชซึ่งเขาก็เป็นหมอที่คอยรักษาคนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้เจสซี่เธอก็เลยพูดบอกกับริกว่าตอนนี้พวกคุณดูผ่อนคลายขึ้นและฉันก็หวังว่าพวกคุณทุกคนน่าจะปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้โดยเร็วนะและในขณะนั้นเองลูกชายของเจสซี่เธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับเอาตาปั๊มปั๊มไปที่มือของริกซึ่งริกเขาก็เริ่มเอะใจว่านี่มันเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับที่เขาเห็นที่หัวของซอมบี้ที่ด้านในป่าแต่ทว่ามันก็ต่างกันแค่ที่ตัวอักษรก็เท่านั้น ส่วนทางด้านแอรอนเขากับเอริกพวกเขาทั้งคู่ก็ชวนแดริลมากินมื้อเย็นที่บ้านของพวกเขาพอพวกเขากินข้าวเสร็จแอรอนก็พาแดริลเดินมาดูในโรงรถที่บ้านของเขาพร้อมพูดบอกกับแดริลว่าผมมีงานที่อยากจะให้คุณช่วยทำ ผมอยากให้คุณช่วยคัดคนหน้าใหม่ที่จะเข้ามาอยู่ในชุมชนของพวกเราและความจริงก็คือผมไม่อยากให้เอริกแฟนของผมต้องออกไปเสี่ยงชีวิตข้างนอกอีกแล้วซึ่งตัวผมก็คิดว่าคุณก็น่าจะแข็งแกร่งพอที่เหมาะจะทำหน้าที่นี้พอแดริลเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยตอบรับข้อเสนอของแอรอนตัดภาพมาที่มิโชนในขณะที่เธอกำลังยืนกินขนมอยู่ที่หน้าบ้านจ่าอับราฮัมเขาก็เดินมาพูดแซวเธอว่าเดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนอาวุธมาจับที่จิ้มขนมแล้วเหรอมิโชนเธอก็เลยตอบกลับจ่าไปว่าที่คุณเดินออกมาแซวฉันเนี่ยคุณดื่มมันเยอะใช่ไหมและทั้งคู่ก็หัวเราะในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้ตัดภาพมาที่แครอลหลังจากที่เธอแอบเข้ามาที่ด้านในห้องเก็บอาวุธในจังหวะที่เธอนั้นกำลังเอาปืนใส่ถุงจู่ๆแซมลูกชายของเจสซี่เขาก็เดินเข้ามาแครอลเธอก็เลยพูดถามกับแซมว่าเธอแอบตามฉันมาเหรอแซมก็เลยตอบกลับเธอไปว่าผมนึกว่าคุณจะทำคุกกี้มาเพิ่มให้กับพวกเราและเท่านั้นยังไม่พอแซมก็ยังพูดบอกกับเธออีกว่ายังไงผมก็ต้องบอกแม่ว่าคุณเข้ามาในห้องนี้ตามลำพังพอแครอลเธอได้ยินแบบนั้นเธอจึงไม่มีทางเลือกเธอจึงตัดสินใจพูดขู่แซมกลับไปว่าเชื่อฉันสิฉันว่าเธอคงไม่อยากเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ของเธอหรอกภาพก็ตัดมาที่ริกเจสซี่เธอก็เดินไปอุ้มจูดิธพร้อมกับเดินมาหาริกและพูดบอกกับเขาว่าฉันชอบลูกของคุณนะซึ่งที่นี่พวกเราไม่ได้มีเด็กเล็กๆมานานมากแล้วและในจังหวะที่ริกเขากำลังเข้าไปอุ้มจูดิธริกเขาก็เข้าไปหอมแก้มเจสซี่ซึ่งเหมือนตอนนี้ริกเขาจะเริ่มหลงเสน่ห์คนครัวสาวสวยคนนี้ไปเรียบร้อยแล้วตัดภาพมาที่ซาชาพอเธอเข้ามาร่วมในงานเลี้ยงเนื่องจากเธอเพิ่งสูญเสียคนรักไปถึง2คนจึงทำให้เธอนั้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงและอาละวาดคนในชุมชนที่เข้ามาร่วมงานเลี้ยงต้อนรับพวกเธอเช้าวันต่อมาสสเธอก็เลยเดินมาหาซาชาพร้อมกับพูดถามกับเธอว่าฉันเข้าใจนะว่าข้างนอกนั้นคุณเจออะไรมามากแต่ฉันก็คิดว่าคุณควรจะเปิดใจยอมรับสิ่งนี้และหลังจากที่แครอลเธอเอาปืนออกมาจากคลังอาวุธได้สำเร็จเธอก็เอามันมาให้กับแดริลและก็ริกแต่ทว่าตอนนี้เหมือนกับทุกคนเริ่มไม่อยากได้อาวุธเอาไว้พกติดตัวอีกแล้วทั้งแดริลและก็มิโชนต่างหยิบอาวุธของตัวเองมาหาที่วางเก็บเอาไว้ส่วนทางด้านริกตอนที่เขาเดินกลับเข้ามาที่ชุมชนเขาก็ได้เจอกับเจสซี่และก็สามีของเธอพอพวกเขาทั้งคู่เดินผ่านริกไปริกเขาก็แทบไม่ยอมละสายตาจากเจสซี่และทันใดนั้นเองริกเขาก็หันไปมองพีทสามีของเธอพร้อมกับเอามือจับไปที่ปืนของเขาและริกก็เดินจากไปและตอนที่ 13 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่ 14 โนอาเขาก็พูดถามกับสามีของสส ว่าคุณพอจะสอนงานก่อสร้างกับผมได้ไหมผมไม่อยากให้กำแพงที่คุณสร้างมามันพังเผื่อทว่าถ้าหากมันพังลงมาผมจะได้ช่วยคุณซ่อมกำแพงนี้ได้สามีของสสเขาก็เลยพูดตอบกลับโนอาไปว่าถ้าเธอพูดแบบนี้เธอก็คงอยากอยู่ที่นี่ยาวสินะตัดภาพมาที่เอเดนหลังที่เขากับเกลนฟัดกันตอนนี้เอเดนเขาก็เหมือนจะทำตัวดีขึ้นและในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวออกไปหาอุปกรณ์บางอย่างที่ด้านนอกกำแพงก่อนที่เอเดนเขาจะออกไปเขาก็เดินมาพูดบอกกับสสว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะวันนี้ผมจะทำตัวดีเดี๋ยวพวกเราก็กลับมาแล้วและพอเขาพูดจบพวกเขาทุกคนก็รีบมุ่งหน้าออกไปจากชุมชนนี้ทันทีและหลังที่พวกเขามาถึงที่โกดังร้างแห่งหนึ่งหลังที่พวกเขาลงมาจากรถโนอาเขาก็โชว์ทักษะการใช้ปืนเล็งยิงไปที่ซอมบี้ที่มันกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาหลังที่โนอาเขาแยกตัวออกมาเดินสำรวจกับเกนโนอาก็พูดบอกกับเขาว่าที่ผมยิงแม่นมันไม่ใช่อะไรนะพอดีช่วงเวลาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมซ้อมยิงปืนเอาไว้ยิงแก้แค้นเอเดนลูกของสสพอเกลนเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็อดขำไม่ได้พวกเขาทั้งหมดก็ค่อยๆเข้ามาที่ด้านในโกดังกันด้วยความระมัดระวังทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันออกไปหาของที่สามารถเอากลับไปใช้ได้และในที่สุดยูจีนเขาก็หาอุปกรณ์เครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าเจอพอพวกเขาได้ของที่ต้องการแล้วในขณะที่ทุกคนกำลังจะออกไปเอเดนกับนิโคลัสพวกเขาทั้งคู่ก็เจอกับพวกซอมบี้ทหารซึ่งมันก็ใส่เสื้อเกราะครบชุดแถมที่ชุดของซอมบี้นั้นมันก็ห้อยลูกระเบิดอยู่เต็มไปหมดและด้วยความมั่วซั่วของเอเดนเขาก็ตัดสินใจกราดกระสุนยิงแบบไม่ยั้งจนในที่สุดลูกกระสุนมันก็ดันไปถูกโล่ระเบิดเข้าและด้วยแรงของระเบิดมันก็ทำให้ทุกคนที่อยู่แถวนั้นลอยกระเด็นไปคนละทิศละทางพอเกณฑ์เขาลุกขึ้นมาได้เขาก็ค่อยๆตรวจดูสมาชิกในกลุ่มทุกคนซึ่งทางด้านยูจีนเขาก็พูดตะโกนบอกกับเกลนว่าทาร่าเธอได้รับบาดเจ็บแถมตอนนี้พวกซอมบี้มันก็ยังเดินมุ่งหน้ามาที่ยูจีนกับทาร่าอีกด้วยจึงทำให้ยูจีนเขาต้องตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาแต่เขากลับไม่กล้าเหนี่ยวไกยิงมัน และในขณะที่เขากำลังจะถูกพวกซอมบี้รุมเกลนกับโนอาพวกเขาทั้งคู่ก็รีบกระโดดเข้ามาที่ด้านในช่วยพวกเขาได้ทันเวลาพอดีแต่ทว่าด้วยแรงระเบิดในครั้งนี้มันก็ทำให้เอเดนเขาได้รับบาดเจ็บตัดภาพมาที่จ่าอับราฮัมตอนนี้เขาก็มีหน้าที่ใหม่ในการสร้างกำแพงขยายอาณาเขตชุมชนที่พวกเขาอยู่แต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังสร้างกำแพงกันอยู่นั้นจู่ๆพวกซอมบี้มันก็บุกเข้ามาจึงทำให้พวกเขานั้นต้องช่วยยิงจัดการพวกมันแต่ทว่าพวกมันก็แห่กันยกโขยงกันมาเป็นจำนวนมากอับราฮัมเขาจึงค่อยๆล่อพวกมันออกมาและจัดการยิงพวกมันทีละตัวทีละตัวตัดภาพมาที่เกลนกับทุกคนหลังที่พวกเขาช่วยกันจัดการเคลียร์ซอมบี้พวกเขาก็รีบเข้ามาช่วยเอเดนซึ่งตอนนี้เขาก็โดนเหล็กแทงไปที่หัวไหล่และกลางลำตัวแต่ทว่าพวกซอมบี้มันก็ยังยกโขยงเดินเข้ามาอีกชุดใหญ่ ทางด้านนิโคลัสเนื่องจากเขาเห็นว่าไม่น่าจะสามารถช่วยเพื่อนของเขาได้ทันเวลาเขาจึงพูดกระซิบที่ข้างหูเอเดนว่าสมาชิกในกลุ่มของพวกเราที่ต้องตายไปนั่นก็เป็นเพราะว่านายกับฉันทิ้งพวกเขาเอาไว้นายเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกเขาตายและพอนิโคลัสเขาพูดจบเขาก็รีบวิ่งออกไปจากที่นี่ทันทีเอเดนจึงพูดบอกกับเกลนว่าพวกนายรีบออกไปกันเถอะทิ้งฉันเอาไว้ที่นี่แหละและเนื่องจากเกลนเขาก็ไม่สามารถยกร่างของเอเดนออกมาจากเหล็กที่แทงเขาได้ ในที่สุดเขาก็ต้องยอมถอยจึงทำให้พวกซอมบี้ที่อยู่ด้านในโกดังแห่งนี้มันมารุมกัดเอเดนจนเขาตายในที่สุดแต่ทางด้านเกลนโนอาและก็นิโคลัสซึ่งตอนนี้พวกเขาทั้ง3คนก็ถูกพวกซอมบี้ล้อมเอาไว้อยู่ที่ประตูหมุนด้านหน้าโกดังซึ่งทางด้านยูจีนที่เขาสามารถพาทาร่าออกมาจากโกดังได้ก่อนหน้านี้เขาก็ขับรถค่อยๆล่อพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าให้เดินตามรถของเขาไปแต่ทว่ามันก็ยังมีซอมบี้บางส่วนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่ประตูหมุนและด้วยความเห็นตัวของนิโคลัสเขาจึงตัดสินใจผลักประตูหมุนให้ตัวเองสามารถหนีออกมาได้สำเร็จทิ้งให้เกนกับโนอาติดอยู่ที่ด้านในจนในที่สุดโนอาเขาก็ถูกพวกซอมบี้รุมกัดจนเขาตายต่อหน้าต่อตาของเกลนและหลังที่นิโคลัสออกมาได้เขาก็เดินมาที่รถที่ยูจีนจอดรอพวกเขาอยู่และเท่านั้นยังไม่พอเขายังพูดขู่กับยูจีนว่าถ้าหากแกไม่ออกรถเดี๋ยวนี้ฉันจะยิงแกให้ตายไปกับเพื่อนของแกซะแต่คราวนี้ยูจีนเขาคิดจะสู้ในจังหวะที่เขาหยิบปืนออกมายูจีนกลับถูกนิโคลัสผลักจนเขาล้มลงนอนกับพื้นและหลังจากที่เกลนเขาออกมาได้เขาก็พุ่งตรงไปที่นิโคลัสพร้อมกับรัวชกไปที่หน้าของเขาที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้โนอาต้องมาจบชีวิตลงและเกนกับยูจีนพวกเขาทั้งคู่ก็จับนิโคลัสโยนใส่ไว้ที่หลังรถพร้อมกับรีบขับรถออกไปจากที่โกดังนี้ทันทีตัดภาพมาที่แซมจู่ๆเขาก็เข้ามาแอบที่บ้านที่กลุ่มของริกพักอยู่พอทางด้านแครอลเธอมาเจอเข้าเธอก็พูดถามกับแซมว่าเธอต้องการอะไรถึงได้แอบเข้ามาแบบนี้แต่แซมเขาก็ตอบกลับเธอไปว่าผมก็แค่อยากให้คุณทำคุกกี้ผมกินแครอลเธอก็เลยพูดบอกกับแซมว่าถ้าหากเธออยากให้ฉันทำคุกกี้เธอกินแล้วล่ะก็เธอต้องไปขโมยช็อกโกแลตจากโอลิเวียและเอากลับมาให้ฉันและหลังจากที่แซมสามารถขโมยช็อกโกแลตกลับมาให้แครอลได้สำเร็จในที่สุดเธอก็ต้องยอมใจอ่อนทำคุกกี้กับเขากินและระหว่างนั้นแครอลเธอก็พูดถามกับแซมว่าเธอเป็นคนทำรูปปั้นนกฮูกที่บ้านของเธอพังใช่ไหมแต่ทางด้านแซมเขาก็เลยย้อนถามกับแครอลไปว่าแล้วคุณล่ะแอบเข้าไปขโมยปืนที่ด้านในนั้นมาทำไมกันเท่านั้นยังไม่พอแซมก็ยังพูดบอกกับแครอลอีกว่าผมขอปืนคุณสักกระบอกหนึ่งได้ไหมผมจะเอามันไว้ให้แม่เอาไว้ใช้ป้องกันตัวจากพ่อพอแซมพูดจบเขาก็รีบวิ่งออกไปจากบ้านพักของแครอลทันทีตัดภาพมาที่บาทหลวงตอนนี้เขาก็ตัดสินใจเดินเข้ามาที่บ้านพักของสส พร้อมพูดบอกกับเธอว่าคุณคิดผิดแล้วที่คุณให้พวกริกเข้ามาในชุมชนของพวกคุณพวกเขาไม่ใช่คนดีอย่างที่ทุกคนเห็นแถมบาทหลวงยังพูดบอกกับเธออีกว่าคุณห้ามไว้ใจคนพวกนี้ พวกเขาอันตรายเกินกว่าที่พวกคุณจะรับได้ ซึ่งสิ่งที่บาทหลวงกำลังพูดคุยกับสสทั้งหมดนี้แม็กกี้เธอก็เข้ามาได้ยินทั้งหมดในสิ่งที่แกเบี้ยวใส่ร้ายคนในกลุ่มของเธอ ตัดภาพไปที่แครอลหลังจากที่เธอรู้แล้วว่าทำไมแซมถึงแอบเข้ามาในบ้าน เธอจึงเดินมาหาริกพร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ริกฟังว่าพีทเขาทำร้ายเจสซี่และก็อาจจะทำร้ายแซมด้วยเช่นกัน แครอลเธอก็เลยพูดบอกกับริกอีกว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่คุณจะหยุดเรื่องนี้ได้ คือคุณต้องกำจัดและฆ่าเขาทิ้งซะ และตอนที่ 4 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ